มาดูในเรื่องของคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไรเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการร่ายรำของกินรีนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็น judgment นะครับในเรื่องของสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาอยู่ที่ตัวคุณนะในเรื่องของความชัดเจนต่างๆเนี่ยบางทีคุณอาจจะ มีความคิดบางอย่างที่อยากจะมีความรักแบบนั้นอยากมีความรักแบบนี้บางทีคุณเองอาจจะมีนิสัยบางอย่างที่ทำให้คนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาเองเขาก็รู้สึกแบบมันก็ไม่ชัดเจนเหมือนกันเขาเองก็บางทีก็ทำตามที่คุณอยากได้ไม่ได้ทั้งหมดนะครับเรามาดูตัวเขาดีกว่านะครับตัวเขาเป็นอย่างไรตัวเขาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของทศกัณฐ์ชิงกรุงนะครับแล้วก็ในเรื่องของ4เหรียญนะครับดังนั้นมันเป็นเรื่องของการที่เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะขัดใจของคุณอยู่นะมันขัดใจในส่วนที่คุณเป็นมันเป็นเหมือนอารมณ์อัตตาตัวคุณเองที่เฮ้ยมันก็ ต้องความรักต้องแบบนั้นต้องแบบนี้เหมือนคุณไปในเรื่องของการที่อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้จนเกินไปต้องระวังเหมือนกันในส่วนนี้ที่ทำให้จิตใจของเขาเนี่ยมันค่อนข้างต่อต้านนะครับเหมือนเขาเจอความรักหลายๆอย่างที่ผ่านมาเยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นมันก็ต้องมาเรื่องของการที่มันต้องพูดต้องคุยกันเยอะ เราดูดีกว่าว่าแล้วตกลงสิ่งที่มันเป็นเนี่ยเขาคิดอย่างไรกับเรา จริงๆเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะทุ่มเทนะแต่คุณอย่าทุ่มทิ้งใส่เขาก็แล้วกันนะครับเพราะว่าในเรื่องใจของเขาเนี่ยเขาเข้ามาค่อนข้างดีนะเนี่ยแล้วเขาพยายามที่จะเข้าใจเราเหมือนกันแต่ก็อยู่ที่ว่าตัวเราเองเนี่ยจะเข้าใจเขาด้วยหรือเปล่าดังนั้นมันอยู่ที่การที่คุณจะเปิดใจแล้วก็มีการที่มันแบบเฮ้ยเข้าหาเขามากกว่านี้หรือเปล่าหรือว่าการพูดคุยการปรับทำความเข้าใจนะการที่มันเห็นอกเห็นใจนะไปขึ้นในเรื่องของการมีน้ำใจคือการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วมันทำให้ความรักมันค่อยๆจะพัฒนาต่อไปได้เร็วมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตัวเขาเองเปิดใจแล้วนะอยู่ที่ว่าคุณเองเนี่ยต้องเปิดใจเข้าหาเขามากยิ่งขึ้นกว่านี้ในเรื่องของการที่เราจะเข้าใจเขาหรือเขาจะเข้าใจเราเนี่ยมันจะผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้ในอนาคตเหมือนกันนะครับเราดูซิว่าเราไพ่จะแนะนำอะไรไหมนะในเรื่องของความรู้สึกตัวเขาและก็ตัวเรานะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเนี่ยเขาก็เริ่มรู้สึกนะไพ่ขึ้นเป็นร้องไห้นะในเรื่องของการที่เขาก็อยากจะให้คุณเนี่ยเข้าใจเขามากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับความสัมพันธ์จะได้ไปต่อนะ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความที่เขาก็อดทนนะครับไพ่ขึ้นเป็นทหารเลยนะคือเขาก็อดทนในส่วนที่เขาก็คาดหวังกับคุณค่อนข้างสูงเหมือนกันในเรื่องของความรักดังนั้นเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการที่มันต้อง เยียวยาแล้วก็รักษาการพูดการคุยการเข้าหากันมากยิ่งขึ้นกว่านี้คุณอาจจะต้องลดอัตราตัวเองหน่อยเพื่อจะเฮ้ย อยากจะให้ความสัมพันธ์มันดียิ่งขึ้นกว่านี้มันก็ต้องเกิดจากการพูดคุยกันไหมเกิดจากการที่มันสร้างพลังใจดียิ่งขึ้นกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่างไรต่อไพ่ขึ้นเป็นวัดนะครับในเรื่องของการที่มันต้องรักษาใจนะพอรักษาใจมันเกิดจากที่เราต้องเห็นอกเห็นใจสร้างความเมตตานะครับไพ่ขึ้นพลังงานของวัดเนี่ยหมายถึงการที่คุณเองก็ต้องอ่อนลงแล้วก็มานั่งพูดมานั่งคุยกันไหมในเรื่องของความรู้สึกของกันและการใช้เหตุและผลนะครับในเรื่องของใจเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆแล้วก็มันทำให้มันเหมือนเข้าใจกันนะไพ่ขึ้นอบอุ่นหมายถึงว่าคุณเองก็ต้องเข้าใจถึงความรู้สึกของเขาว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเรากันแน่ในสิ่งที่เป็นนะจริงแล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยเขาเนี่ยก็โอเคกับคุณนะเฮ้ยเขาเองก็อดทนกับบางอย่างคุณนะบางอย่างก็เขาเองก็ไม่เข้าใจเราเหมือนกันหากมันไม่มีการคุยกันแบบเปิดอกกันจริงๆนะครับในเรื่องต่างๆเนี่ยมันคือการที่คุณก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันไพ่คือการให้การแบ่งปันคือการให้ถึงความรู้สึกที่ดีให้ถึงความรู้สึกอบอุ่นหัวใจที่ดีที่มันมีซึ่งกันและกันในเรื่องต่างๆทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ว่า มันจะเข้าใจกันได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่านะครับในเรื่องต่างๆก็ขึ้นอยู่ว่าคุณเองเนี่ยก็ต้องคุยกันมากยิ่งขึ้นเนี่ยดีที่สุดเลยนะครับความสัมพันธ์จะได้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของราชินีถือเหรียญนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็น6ถ้วยนะครับเนี่ยไพ่ขึ้นพื้นที่เล็กๆนะครับมันหมายถึงว่ามันเป็นแค่คุณกับเขาที่จะคุยให้รู้เรื่องมากยิ่งขึ้นมันจะได้ไม่เกิดความเบื่อหน่ายมันจะไม่เกิดการที่ต่างฝ่ายต่างแยกกันไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ไม่ดีนะอยู่ที่ว่าคุณเองเนี่ยทั้งคู่เนี่ยจะคุยกันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับไพ่ขึ้นพระอาทิตย์นะครับในเรื่องของความมั่นใจนะแล้วก็มาเป็นเรื่องอัตตาด้วยนะสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็นบางอย่างมันก็ต้องอย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจนเกินไปนะครับไพ่ขึ้นพลังงานของพระอัคนีนะครับเรื่องพลังงานความร้อนความใจร้อนของคุณบางทีคุณเองก็อยากที่จะให้มันเป็นไปตามที่คุณคิดให้เป็นไปตามสิ่งที่คุณอยากจะเป็นบางอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้แบบนั้นนะครับอยู่ที่ว่าคุณเองต้องมีการสร้างพลังใจตัวเราให้ดีแล้วก็มั่นใจแล้วก็พูดคุยให้มันไปต่อนะความสัมพันธ์ไปต่อดีกว่าอย่าให้มันแยกกันไปเลยเนี่ยไม่ดีหรอกนะครับเป็นพลังใจให้หากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นพลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วกด Subscribe นะครับใครที่กดแล้วก็ขอให้ความรักเนี่ยสมหวังปังๆทุกคนเลยนะครับ